ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ สถิติหวยออกหนึ่งกุมภาพันธ์ เจอเลขดังเคยออกซ้ำสองรอบ สถิติหวยออกวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ย้อนหลังสิบปี พบเลขดังเคยออกซ้ำสองรอบ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกหก วันนี้ทางทีมงานจึงรวบรวมสถิติย้อนหลังสิบปีมาให้ฟังกันครับ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกห้า รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก เก้าสี่สี่ สามศูนย์แปด เลขท้ายสองตัว สามศูนย์ เลขหน้าสามตัว หกศูนย์ห้า และ เก้าสี่หนึ่ง เลขท้ายสามตัว สี่แปดห้า และ ห้าศูนย์เก้า วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่ รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก เก้าหนึ่งสอง สามศูนย์เจ็ด เลขท้ายสองตัว เก้าเจ็ด เลขหน้าสามตัว หกศูนย์ห้า และ สองสี่แปด เลขท้ายสามตัว สองแปดสอง และ หกห้าหนึ่ง วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกสาม รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก ห้าแปดเก้า สองสองเจ็ด เลขท้ายสองตัว ศูนย์หก เลขหน้าสามตัว สองห้าเก้า และ ห้าห้าสอง เลขท้ายสามตัว สามเจ็ดห้า และ เก้าสองเจ็ด วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกสอง รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก เก้าหกเจ็ด หนึ่งสามสี่ เลขท้ายสองตัว ศูนย์สี่ เลขหน้าสามตัว หกสี่สาม และ เจ็ดเจ็ดเก้า เลขท้ายสามตัว หนึ่งเก้าเจ็ด และ เก้าสี่แปด วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกหนึ่ง รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก ศูนย์สองหก แปดห้าสาม เลขท้ายสองตัว สามหนึ่ง เลขหน้าสามตัว หนึ่งศูนย์หก และ เก้าสี่เจ็ด เลขท้ายสามตัว หนึ่งแปดหนึ่ง และ ห้าหนึ่งเก้า วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกศูนย์ รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก ศูนย์ห้าสี่ หกเจ็ดสอง เลขท้ายสองตัว สี่สอง เลขท้ายสามตัว ศูนย์หกหก และ แปดศูนย์เจ็ด เลขท้ายสามตัว สี่สองหก และ หกสองแปด วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าห้าเก้า รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก เก้าสองเจ็ด แปดศูนย์ศูนย์ เลขท้ายสองตัว ศูนย์เก้า เลขหน้าสามตัว หกสองห้า และ เก้าเก้าเก้า เลขท้ายสามตัว ศูนย์ห้าสี่ และ ศูนย์เจ็ดหก วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าห้าแปด รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก หนึ่งห้าห้า ห้าสามเจ็ด เลขท้ายสองตัว เจ็ดเก้า เลขท้ายสามตัว ศูนย์แปดสาม สองแปดหก แปดหนึ่งสาม และ ศูนย์ศูนย์แปด วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าห้าเจ็ด รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งสี่เก้า เลขท้ายสองตัว เก้าห้า เลขท้ายสามตัว สี่ศูนย์หก สี่เก้าสอง แปดแปดแปด และ เก้าเจ็ดหก วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าห้าหก รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก ห้าหกห้า ห้าหกหก เลขท้ายสองตัว หกหก เลขท้ายสามตัว สี่ห้าสอง หกเก้าห้า หกสี่หนึ่ง และ เจ็ด แปดสอง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ